สวัสดีค่ะ มาเจอกับป้าเซมอีกแล้วนะคะ เซมี่ Channel นะคะ Hello everyone, welcome to Semi Channel. สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ป้าเซมก็ อยู่ชิวๆก่อนนะคะ พักผ่อนหย่อนใจ อันนี้คือน้องปีโป้ของเรานะคะ ขอบอกว่ามันฉี่ใส่ป้าแล้วเนี่ย แล้วมันก็หนีไปนอน ทุกคนดู บ้านป้าเซมก็จะมีแต่คุณลูก คุณลูกสัตว์เลี้ยง <laughs> ปีโป้ ปีโป้ มันก็กำลังซนนะคะทุกคน วันนี้ป้าเซมก็ จะพาไปทำงานนะคะเพื่อนๆ ชีวิตเมียฝรั่งนะคะ ฝรั่งปอนๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าป้าเซมจะทำอะไรวันนี้ ลุงก็นั่งรีแลกซ์นะ เพราะว่าแกเหนื่อยอะ ก็คือถ้าตื่นเช้ามาแกก็ต้องหา หาอาหารให้เจ้านกแก้ว หา หาอาหารให้เจ้ากระรอกน้อย พาชาลีออกไปฉี่ ประมาณนี้นะทุกคน แกก็จะเหนื่อยๆหน่อย แล้วก็ทำความสะอาดกรงนก นี่วันนี้ป้าเซมจะตัด ต้นแก้วมังกร เพื่อนๆดู มันทั้งยาว มันก็จะรัดเสาไฟแล้วเนี่ย มันจะเป็นอันตรายต่อเสาสายไฟอะ ป้าเซมก็เลยคิดว่าจะต้องเอาออก แต่มันก็ออกลูกให้อยู่นะ มันหวานด้วยนะทุกคน ป้าเซมก็เสียดายอะ เด็กๆ เด็กๆก็ล่าเริง นี่ลูก ลูกเริ่มตัวใหญ่แล้ว ป้าเซมไม่ได้เข้าไปถ่ายดู แต่ลุงอัปเดตให้ฟัง เพราะลุงมีหน้าที่ให้อาหารมันนะ ให้น้ำให้อะไร ให้ข้าวโพด เจ้าดอลลาร์เดวิดก็ชิวๆ อ๋อใช่ใช่ ที่เราเอาโจ๊กฟอมี
ไม่มีอะไรหรอกถ้าตัวเราแบบว่าอะไร ที่นั่นก็ไปหาเพื่อนมั่งนั่นก็หลานหลานก็อย่างว่าหลานเขาก็ นอนด้วยพอตอนนี้เขาก็เตรียมอ่านหนังสือสอบเขาเหมือนกัน
อ๋อ
เขาก็จะสอบเข้ามหาลัยเขาก็บอกวิ่งไปวิ่งมาเขาก็เหนื่อยเขา เขา
อ๋อ
เนี่ยวันนั้นเก็บไปนะกลายเป็นลูกอ่อนเราก็มองมาเราก็คิดว่าว่าทำไมมันเหลืองอยู่แค่นี้แบบที่ที่เก็บ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ที่ไหนได้ไอ้นี่มันเป็นไอ้น้ำดอกไม้สีทอง
สีทอง อ๋อ เราดูไม่เป็น
อ่ะบางช่วงอย่างเงี้ย
ตกใจ
แต่ว่า
Ouais. Ça va,
ยังโปเต้ยังไม่เข้าบ้านเดี๋ยวจะไปซื้อน้ำ
เนี่ย เอาแตงกวา
แตง โปเต้
ที่ล้อมันอดแดดใสที่แล้ว take from me นะ
จะเอาซอง ไม่ได้ไปช่วยงานวัดเขาเลยอ่ะปกตินัดกันนะ
inside the box อะ ชาลีไม่เอาลูก แปนตะแน่ ป้าเซมก็ทำสำเร็จแล้วไม่ใช่ป้าเซมทำนะลุงทำ ลุงก็ได้แผลนิดหน่อยนะเพื่อนๆ จริงๆป้าก็เซมเสียใจแล้วเนี่ยแต่ว่าป้าเซมจะเอาไปให้ป้าดี เอาที่รักพูด over there เหรอ วันนี้ก็อากาศอบอ้าวแล้วนะคะ <laughs> ใช้ฝรั่งทำงานอีกแล้วทุกคน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ลุงกับป้าก็ช่วยกัน เก็บกวาดทำความสะอาดบ้านนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปเพชรป้าเซมนะคะ
พี่เคยเห็นเขาขึ้นบนนี้
เอาพระเจ้า นี่ไง he is something
เออเขาคงจะเอากับข้าวไปให้แฟนเขาละมั้ง
อ๋อเหรอเหรอเหรอ อ๋อเหรอ
Small hole là.
อ๋อ อ๋อ
Là, là, down là.
โอเค เข้าใจละอ๋อ
Machin là. Inside là.
ว้าว วันนี้เราโชคดีเราเจออ้าย
จรวดนะ จรวดนะของเขา มันความจริงมันเป็นของ แล้วเขาซื้อต่อกัน